สังคมการเชียร์บอลเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีอยู่จริงนะ ไม่ว่าบอลตัวนั้นเนี่ยจะไม่แพ้ในบ้านมา สามสี่ ปี หรือ สี่สิบ เกมเนี่ยไม่เคยแพ้ใครเลย หรือสถิติเจอกันเนี่ย ผูกปีชนะเลยหรือมองจากดาวอังคารเนี่ย ก็คือมองยังไงก็คือชนะ แต่พอเพื่อนคนนี้ไปเจิมเนี่ย เรียบร้อยบอลตัวนั้นเตรียมตัวสังง่องได้เลย แล้วเมื่อวานนี้มาเจิมโบโดกิมผม เก้า วันติดต่อกันเลยทำให้โบโดกิมผมหลุด ก็ไม่อยากจะบอกว่าเป็นตัวซวยนะ แต่ว่ามันเป็นฟุตบอลแหละอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แต่มันก็น่าคิดนะ ถ้าเพื่อนๆมีคนแบบนี้อยู่ในกลุ่มก็ ลองคอมเมนต์ว่ามีอยู่จริงแล้วกัน ก่อนจะไปคู่ลิเวอร์พูล นี่นะครับ น้ำหอมที่อยากแนะนำ Legend กับ Royal Black นะปักตะกร้าไว้ให้แล้ว ซึ่งผมเนี่ยชอบ Royal Black มากกว่านะ ก็จะซื้อ Royal Black มาเก็บไว้ ลองดูแล้วกันไม่ถึง สี่ ใบแดงนะ ห้าสิบมิลลิลิตร หอมมาก อ่ะนะครับ ก็นัดชิงชนะเลิศระหว่าง คริสตัลพาเลซกับลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าโอลิเวอร์ กลาสเนอร์เนี่ยพาพาเลซเป็นแชมป์แรกของสโมสร ส่วนลิเวอร์พูลของอาร์เน่สล็อตเนี่ยก็ต้องบอกว่าเสริมหนักหน่วงมาก แล้ววันนี้นะครับมาเจอกันก็ถือว่าตัวหลักๆเนี่ยอย่างเอบิเลซี่เอลเช่มาเตต้าอิสมาลาซาเนี่ยก็เป็นสามประสานในแนวรุกเลยส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยเรียกว่าจะสตาร์ทเอกิติเก้ฟอเรียนเวียตกักโปโมซาร่าไลอันกาเฟนแบกเนี่ยถ้าพูดถึงสไตล์ฟุตบอลเนี่ย พาเลซเนี่ยก็จะเป็นบอลแบบรับและโต้รับแล้วก็โต้ถ้าโต้แม่นเนี่ยก็มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะหงายแต่ผมยังชอบสไตล์ลิเวอร์พูลเป็นบอล one way อยู่ฝั่งเดียวถ้าเข้าทำลงล็อกและแม่นและได้ก่อนเนี่ยผมดูแล้วลิเวอร์พูลจะปิด job ได้ใน เก้าสิบ นาทีและเตะมุมอ่ะมองมองไว้ด้วยลิเวอร์พูลจะเตะมุมอยู่ฝั่งเดียวก็วันนี้ถ้าจะต้องเลือกเชียร์สักหนึ่งทีมเลือกเชียร์ลิเวอร์พูลวันนี้จะไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังประเดิมดีมีชัยไปกว่าครึ่งไปละ